Pond GP เกมเมอร์นะครับเรามาสอนโหลดโปเกมอนภาค xy ครับ นี่ครับ ถ้าไม่เชื่อผมผมจะเอาให้ดูเป็นเต็ม สองลูกตาครับ นี่อ้าวไม่ใช่ สอง นี่ครับ บทเนื้อเรื่องแรกเหมือนเล่นเหมือนภาคเอ็มเล่าเลยนะครับ แต่ทางไปตรงนี้ผมจะเอาให้อีกทีครับเดี๋ยวผมจะย้อนไป เดี๋ยวยังครับ มาเข้าเนื้อกระโดดเลยดีกว่า ครับ เข้าไปเจอนกครับ แล้ว มันจะมีคำว่าโปเกมอนตรงข้างล่างครับ ก็กดเข้าไปเลย แล้วเขียนว่า xy ครับ โอ้ยเขียนว่า xy ครับโอ้ดอยพวกเดอนะครับ เอา มันต้องมีอันสามเยอะ ถ้าใครไม่เจอครับพิมพ์ไหม มันจะหาให้ไหมครับ มันครับ นี่ครับอันสามเนี่ยมันจะเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้ครับ เป็นรูปลูเกียอย่างนี้นะครับ เวลาเข้าไปมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ย การดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ แล้วกดอันสามอันสาม นะครับแล้วก็ได้เลย แล้วกดคำว่าอันนี้นะครับ ก็ง่ายจะเสร็จง่าย วิธีทำให้มันออกมาเป็นแอปอย่างนี้ก็ง่ายครับ เข้าไปตรงนี้ เนี่ยเรากดอันกลางจบ สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ